เช้าวันใหม่ณท้องทุ่งนาพุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง เช้าวันนี้อากาศสงบเงียบดี กบเขียดไม่มีเสียงเสียงไม่ส่งเสียงร้อง ได้ยินเสียงนก เสียง ธรรมชาติไกลๆ เข้ามาในวัดแล้วร่มรื่นชุ่มชื่น ร่มเย็น น้องเหมียวน้องไก่รอรับหลวงปู่กัน เหมียวน้องไก่มารอรับหลวงปู่กันแล้วออกมากันแล้ว ตรงนี้ใครมาก่อนเนี่ยนี่ใครมาก่อน นู่นน้องไก่บุญทอง อันนี้เออมาแล้วเหรอลูก ศรีสุดา ศรีสุดามาแล้ว นี่น้องทองทองหางยาวโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งมาวิ่งมาแพนด้า นี่น้องสามสีเล็ก มาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้วหลวงปู่กลับมาเข้ามาแล้วน้องน้องแมวมารับหลวงปู่กัน สีสี แว่นดำ น้องนี่สองส้มจี๊ด แพนด้าเทา เทาใหญ่เลย อ่าน้องเล็กมาแล้วน้องเล็กมาแล้ว น้องเล็กดำขาว น้องเล็กดำขาวมาแล้วเออมาเข้ามาเลยปลุกเข้าในบ้านเลยเลย ปลุกเข้าในบ้านเลยเลย โอ้นี่สี่สหาย สี่สหายเทา เหลือสามสหายแล้วตอนนี้เหลือสามสหายแล้ว สามสหายเทาโอ้น้องหนึ่งอนง หนึ่งอนง หนึ่งอนงผอมยังลูกผอมเอวบางร่างน้อย แต่ก็แต่ก็ มี ความบันเทิงอยู่เนาะ <laughs> ร่าเริงอยู่ออกมาเดินเล่นกับพี่ๆเขาเพื่อนได้ นี่ใครเนี่ยหนุ่มรอดำขาวเลยหนุ่มรอดำขาว นั้นส้มส้มขาวเล็ก <laughs> น้องเล็ก น้องเล็ก อีกหนึ่งน้องเล็กลายเปลือ น้องเล็กลายเปลืออยู่นี่มาอีกหนึ่งแล้ว อันนี้ชุดนี้สองสหาย สองสหายมาอยู่นี่หนึ่ง อันนี้น้องส้มขาว ส้มขาวเล็กส้มขาวใหญ่ นี่ใครนะ ใครจำไม่ได้ ใครใครใคร ซับทวีเหรอเดี๋ยวไปนู่น <laughs> เป็นเหมือนผ้าขาวเหมือนกัน ซับทวีกับผ้าขาวเหมือนกัน ความจำเริ่มเสื่อมแล้ว ความจำเริ่มเสื่อมแล้ว อันนี้ แพนด้าแพนด้าเทาเล็ก อันนี้ชุดสามสหาย สามสหายมีสีเทาสีดำแล้วก็สีเปลือก ทองทองอ่อน น้องเล็ก น้องเล็ก สามสีจมูกแดน เล็กสามสีจมูกแดน นุ่นอนนุนน้อง ผ้าขาว ผ้าขาวส้มผ้าขาวหลังเหลือง นี่น้องส้มขาวใหญ่ ส้มขาวใหญ่ น้องสีสีหางยาว สีหางยาว นี่น้องทองอะไรอีกทองหนึ่งจำไม่ได้ชื่อ กอไก่เงียบไปเลยรู้เหรอ กอไก่เงียบหมดเลยอืม ไก่เงียบเลยไม่ไม่พูดไปจาเลยไก่ ทุกครั้งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเลยเงียบเลย เมื่อวานมีเหยี่ยวลงมาหลาย หลายเหมียวหลายเจียบหลายเจี๊ยบหลุดไปกัน ไก่ที่มีลูกตัวเดียวตัวเดียวตอนนี้หายหมดแล้ว ตัวนี้มีตั้งหลายตัวตอนนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือหก คาราวีเจ็ดแปดเจ็ดแปดหายไปแล้ว ธรรมชาติอยู่คู่กัน เขาเรียกว่าเป็นห่วงโซ่อาหารซึ่งกันและกัน เหยี่ยวเขาก็ธรรมชาติสร้างมาให้ต้องมาเป็นนักล่า นักล่าทั้งหลาย ต้องมาล่าเหยื่อล่ากบล่าเขียดล่าหนู ล่านกล่า ชีวิตอื่นกินเป็นอาหาร มันก็นะ ทุกทุกอย่างเป็นธรรมชาตินะไม่ได้ ไม่ได้ว่าใครผิดใครถูก ตามหลักของธรรมชาติเขากำหนดมาให้เป็นเช่นนั้นก็ต้องเป็นเช่นนั้นนะ อย่างงู งูก็มีงูกินพืชงูกินสัตว์กินกินเนื้อ วัวก็ให้กินหญ้าอย่างเดียวกินหญ้ากินพืชกินผัก แต่ก็มี มนุษย์เราคนเราไปกินเนื้อวัวเนื้อเนื้อวัวเนื้อควาย คนเรานี่กินได้ทุกอย่าง อันนี้ ไม่มีใครกำหนดได้ว่าจะต้อง อย่างนั้นอย่างนี้เป๊ะๆแต่แมวนี่คนไม่คนจะไม่ค่อยกวนแมวนะ แมวเป็นสัตว์ที่อยู่กับคนอยู่ใกล้ชิดคน อยู่ใกล้ชิดกับคนมากที่สุดกว่าสัตว์อื่นๆรู้ภาษาคนรู้ภาษา ด้วยว่า อะไรยังไงตรงนั้นเนาะ หมาเหมือนกันหมาก็เป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์รักเจ้าของรักผู้ที่มี ที่มีพระคุณเคยให้อาหารเลี้ยงดูเขาก็จะจำได้เหมือนน้องเหมือนน้องเจนเจน เมื่อเช้านี้เขาสะกิดหลวงปู่จิ๊บจิ๊บจิ๊บสะกิด เหมือนอยากจะให้หลวงปู่ทำอะไรสักอย่างปู่ก็ไม่รู้ภาษาเขานะ คิดว่าจะให้ดึง พลาสเตอร์ที่แปะแผลหน้าท้องออก คิดว่าอย่างนั้นนะพอเขาดึงดึงแล้วก็ล็อกแล้วก็ก้มลงไปที่หน้าท้องเขา เหมือนจะสื่อภาษาให้เราได้รับรู้ มีเมียก็เจ็บป่วยกันเนาะ ส่วนเมียที่หายไปยังไม่พบเลย อืม ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน เหมียวตัวที่ น่าจะไปเจ็บป่วยกว่ามีอาการป่วยมากกว่าไม่ไป ส่วนน้องที่ไปนั้นคือน้องที่หาไม่พบนะ น้อง ดำขาวเล็กที่เขาชอบปีนหลังหลวงปู่ประจำ อ้อหลวงปู่เขาก็มีอาการท้องเสีย ท้องเสียแต่ไม่รู้ไปหลบอยู่ตรงไหน ไม่รู้ไปหลบตรงไหนเลยคงจะ ถ้า ถ้าอยู่แถวนี้ก็คงจะเจออยู่นะ แต่แม่งไม่เห็นเลยหาดูทั้งวันหารอบแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรนะอันนั้นไม่รู้ไปทางไหน ส่วน ชาวนาข่าวแจ้งข่าว ชาวนาที่เขาทำนานะ อายุก็หกสิบกว่า ได้ ทำแล้วไม่ได้กลับบ้าน ตั้งแต่เมื่อวานตอน บ่าย ตั้งแต่สี่ห้าโมงเขาจะออกมาช่วงช่วงบ่ายๆมาเปิดน้ำเข้านา ดูแลข้าวในนาเขานะ เดินเข้าไปเดินเข้าไปแล้วไม่รู้ตอน ไปล้มตรงไหนเวลาไหนเราไม่ทราบนะเขาทำไป ไปในนาของเขาคนเดียว เสร็จแล้ว เพิ่งมาเจอตอนเช้านี้ครับว่าเขาได้ เสียชีวิตไปแล้ว อยู่ในน้ำข้างคนาทุ่งนาเนาะ ซึ่งเขาก็เป็นคนที่แข็งแรงนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใด ล้มฟุบล้มลงไปยังไงนะอันนี้ แต่เขาพิสูจน์แล้วว่าเสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง สิบชั่วโมงคือช่วง คิดว่าตอนที่เขาล้มลงไปนะเขายังไม่เสียชีวิตทันทีนะ คงจะจมอยู่ในนั้นแล้วลุกไปขึ้น เป็นในทุ่งนาก็เป็นขี้ดินขี้เลนอาจจะหมดแรงแล้วยกขายกเท้าเดินก้าวต่อไปไม่ไหวก็เลยต้องล้มตรงนั้น แล้วมาหมดสติหมดหมดลมหายใจตอนสิบชั่วโมงหลังจากนั้น ก็คงจะสิบชั่วโมงก็คงจะประมาณสัก สามสี่ทุ่มนะถึงเช้า ถึงเวลาเช้าเวลาเจ็ดโมงเช้านี่ก็จะนั่นประมาณนั้น สิบชั่วโมงนับไปหมอก็สันนิษฐานอย่างนั้นนะว่าสิบชั่วโมง ก็แต่ว่าล้มนั้นก็คงทรมานอยู่นั่นนะลุกไปขึ้นนานใช้เวลา จะเรียกใครก็ไม่ได้อยู่ในทุ่งนาไม่มีใครได้ยินนะ เพราะการทำงานคราวนี้โทรศัพท์เขาก็ไม่ได้เอาไปเข้าไปใช้ ครับก็ แจ้งข่าวให้ ทุกคนทุกท่านได้รับรู้รับชมทราบว่าทุกชีวิตก็มีโอกาสที่จะ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นได้ทุกๆชีวิตเหมือนกัน ไม่ว่าคนหรือสัตว์สิ่งมีชีวิตทั้งหลายเหมือนกันก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน อยู่รอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ได้รับดูรับชมรับทราบเรื่องราวต่างๆของหลวงปู่ ในคลิปที่ปู่ได้ถ่ายให้ดูครับก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว ได้ส่งอาหารของกินของใช้ยุกยาเวชภัณฑ์ พร้อมทั้งปัจจัยใส่บาตรออนไลน์ให้กับหลวงปู่เช้านี้ก็ได้ใส่บาตรออนไลน์ แต่จะซื้ออาหารภัตตาหารมาไว้ฉันแล้วเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลจงอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ นอนอยู่ตรงนี้คนเดียวเลยลูก <laughs> นอนตรงนี้คนเดียวเลย ครับก็ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนนะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ